ครับผม สวัสดีครับผมนะ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไป ก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างนะครับผม นะครับ ช่วงนี้จะ ตอนเช้าจะไม่ค่อยว่าง ตอนกลางวัน ก็สิไป ตอนนี้ก็สิไปหา จ่ายค่าไฟนะครับผม จ่ายค่าไฟก่อน นะครับผม เดี๋ยวไป จ่ายค่าไฟนะครับผมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวก็สิไปจ่ายค่าไฟ โอ้พ่อบอกว่าน้ำหมดด้วยนะครับผมจะซื้อน้ำมาอีก วันนี้ก็ นะ เมื่อยๆเพลียๆก็ พักผ่อนนะครับผม พักผ่อนนะครับผม พักผ่อนก็ได้ มันเหนื่อยมันเพลียมัน อะไรหลายๆอย่างนะครับผม หรือว่าอะไรกับโบลูละอะไรอะไรคืออะไร <laughs> อะไรเนาะมันคืออะไร นะครับ ก็ไม่รู้นะ เหนื่อยเพลีย ครับ มันคิดอีหยังบ่ออก <laughs> หลายๆอย่างหลายๆแนวนั่นแหละครับผม ก็เดี๋ยวก็สิน่าจะได้ขึ้นไลฟ์อยู่นะครับผม ก็ คลิปอาจจะ บ่หลายคลิปเด้อมื้อนี้อาจจะประมาณ2คลิป3คลิปหรือแล้วแต่โอกาสและเวลาแล้วแต่ที่ว่า เราจะอะไร ผมสิคิดพ้อนะผมสิคิดได้ว่า แล้วแต่เราจะคิดได้ นะครับผมว่า สิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังดี นะครับแต่ว่า ก็สิมีไลฟ์สดอยู่แหละครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ตอนเช้าก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่งคิดคอนเทนต์อยู่หน้าเฮือนให้คนซาให้คนลือ ว่าบ่เฮ็ดเวียก <laughs> โอ้ทำไมหน้าดำจังวะเนี่ย หน้าข่อยคือดำแต่โอ้ขาวแล้วขาวแล้วเอาดำอีกแล้ว มื้อนี้ก็เป็น มันไม่สบายครับผม เบิ่งว่าเจ้าของคือเจ้าของสิบ่สบายละ ขึ้นมามีน้ำ ตื่นเช้าขึ้นมามีน้ำมูกจามนะครับผมนะ ก็เหมือนกับจะไม่สบายนะครับผม ก็เลยอยู่ซื่อๆก่อน วันนี้เลยไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็อยู่กับหมากับแมวไป คนเรานะครับผม เราจะพูดเรื่องอะไรดี พูดเรื่อง ก็มันบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้มีเรื่องเล่านะครับผม เรื่องเล่านะครับ ถ้าจะมีเรื่องเล่าก็อยู่ในวงเล่าอะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเรื่องเล่าอะไรนะครับผมเนาะ ก็วันนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดบุญอยู่เด้ เขาเจ้าผ้าป่าเด้มื้อนี้นะ โอ้ มื้อนี้มีผ้าป่าเนาะ มื้อนี้มีผ้าป่า พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับ มันบางครั้งบางทีนะ บางครั้งบางทีความคิดของเราอ่ะ มันคือคนเรามันไม่สามารถอ่านความคิดของผู้คนได้นะครับผมเนาะ ก็คือบางครั้งบางทีการพูดอะไรนะครับผม การที่เราพูดอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผม เฮาก็บ่ฮู้ว่าแบบว่าทุกคนสิคิดกับเฮาแบบใดหั้นนะ คิดกับคำพูดของเราแบบไหน แต่ในช่วงขณะนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราคิดอะไรอยู่นะครับผม มันน่าจะมีวิธีเนาะ <laughs> ผมพูดถึงว่ามันน่าจะมีวิธีนะ การที่เราจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะพูดประเด็นอะไรสักอย่าง หรือเราจะพูดอะไรสักอย่าง มันน่าจะมีวิธีแบบ ให้คนก็อย่างว่าแหละ มันก็อย่างว่าแหละครับผมเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงนะครับผม แล้วเราก็ไม่รู้ และเขาก็ไม่รู้ว่าขณะที่เราพูด เราหมายถึงอะไร ต่างคนต่างที่แบบว่า ก็มีอยู่คำหนึ่ง มีอยู่คำหนึ่งเขาที่เขาบอกว่า ที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะ เป็นอาจารย์ที่เคารพ ที่ไม่ใช่หรอก ที่แบบคนท่านทำบุญมาเยอะ ทำบุญทำทานสร้างนั่นสร้างนี่มาเยอะ ท่านพูดว่ามันมีหลายๆอย่าง มันมีหลายๆอย่างนะ ที่แบบว่า คนที่มาว่า คนที่ไม่เข้าใจเรา เราควรที่จะให้อภัยเขานะตอนนั้น เราควรจะมองในแง่ดีตลอดว่า เอ้ย เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วก็เนาะ ให้อภัยเขาณตอนนั้นดีกว่าที่เราจะ ไปคิดมากกับคำพูดคำคำหนึ่งแต่คนที่เข้าใจเราก็เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย คนที่เข้าใจก็เยอะอยู่โอ้ข้อยก็เว้าวนไปวนมานี่มันเหมือนกับว่าข้อยมาระบายอิหยังให้พวกเจ้าฟังก็บ่รู้เนาะ <laughs> ในขณะครับ ในขณะเดินทางนะครับ อันนี้สิไปจ่ายค่าไฟให้ผู้เฒ่านะครับผมจ่ายค่าไฟแล้วกดเงินผู้เฒ่า มาให้พ่อกับแม่นะครับผมมาให้พ่อกับแม่ได้ มีเงินใช้นะครับ ก็ คือจั่งว่าล่ะครับผม ก็ดูแลกันไปนะครับผมนะข้อยก็สิหาเงินมาใช้คือกันล่ะข้อยบ่มีเงินใช้คือกัน เออ คนเราเวลามันไม่มีก็ไม่มีแล้วมันก็ไม่มี <coughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คิดตังค์ก่อน <laughs> คิดตังค์ก่อน เออ ช่วงนี้ก็มีธุระต้องไปหลายครับ ช่วงนี้ก็มีธุระไปหลาย มันก็ มีเรื่องต้องใช้ตังค์ เออ มันก็เลยเป็น อุกๆอังๆมันก็เลยเป็นงึกๆงักๆจั่งซี้มันต้องถอน เออ จั่งซี้มันต้องถอน คือข้อย มันสิต้องถอนอีหลีบ่มื้อวานนี่ข้อยไปนั่งอยู่อั่น <laughs> ข้อยก็ว่าอยู่เดะ จั่งซี้มันต้องถอน <laughs> โอ้ อยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหละครับคิดไปคิดมาก็คิดหลายครับผม อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด เออ พอได้พูดไปนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้ปล่อยวางได้เนาะกับการที่เราไม่พูดอะไรเลย เออเนาะ เออ เรื่องแบบ คือมันเห็นอีหยังหลายๆอย่างเราก็ดูอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันทำให้เราคิดมาก พอเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้พอเว้าเรื่องความรู้สึกเรื่องคนที่บ่เข้าใจเรา ก็กลายเป็นว่า ข้อยก็โล่งขึ้นเดะเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับฟังเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่มารับฟังนะพอได้พูดแล้วมันก็สบายใจขึ้น พอเราได้พูดออกไปคือบางครั้งบางทีมานั่งอยู่คนเดียวเพราะเราไม่รู้จะพูดกับใครไงเราก็สิแต่มาอัดคลิปนี่ละเว้า กับพวกเจ้าผลสุดท้ายแล้วพวกเจ้าก็บ่ได้อิหยัง <laughs> ได้แค่ฟังข่อยเว้า มันเป็นบ้าบ่ บักอันนี้ก็สิว่าเด้เนาะ <laughs> เออ บ้าล่ะ คิดหลายเป็นบ้าอะไรมา โอเคครับผม เดี๋ยวฮอดไอ้นี่แล้วนะครับ ไฟฟ้าแล้วนะครับผม การไฟฟ้าตอนนี้ก็มาจ่ายค่าไฟนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้แหละครับผม หาจ่ายค่าไฟกัน